กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน พี่น้อง มาจะกิน โอ้ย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  <laughs> ตะเกียบคอย ตะเกียบคอยเฮีย กินเอ่อชาบูหม้อไฟนะคะ ใส่ผักไปเลยหันหวานหวานเหมือนนี่เป็นจัดเป็นอยากกินแบบสดหอนๆพี่น้องจักสิกินอหย่างฮอตะเลิกงานฮอตะหอดห้องพี่น้องเอ้ยเมื่อยช่วงนี้ ขายของผู้เดียว แล่หน้าแล่หลังอยู่นะคะบ่ได้อัดคลิปแบบว่าสิเว้าเหตุการณ์ให้ฟังกะบ่ได้อัดซ้ำพี่น้องบ่มีเวลาเลยเมื่อวานก็กลับค่ำเราจะกินแบบธรรมดาก่อนเราจะใส่เป็นหม่าล่าตัวนี้นะคะ จากพี่พี่ท็อปสิใส่ไปสองก้อนเลยซุปหม่าล่าเหลือสองก้อนสุดท้ายพอดี ตอนแรกนึกว่าเหลือก้อนเดียว มันหลี่มันหลี่ เดี๋ยวรอสักครู่ให้น้ำมันเดือดเดือดนะจ๊ะ ปลั๊กไฟอย่าใหม่ด้วยลูกเด้อ อันนี้เป็นเป็นหมูแบบเป็นชั่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็จะมีหมูหมักนะคะ มีสามชั้นนะคะ มีตับ มีไต มีไส้ มีพุงก็ว่ากันไป นี่ปลาดอลลี่ชอบมาก ใส่หมูลงไป เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ขยับให้เบิ่งคืออยากบอกแก้มว่าพิงอยากกินอ่ะบ่ได้กินโดนละแต่ว่าบ่ได้กินแบบปิ้งเป็นปิ้งย่างพี่น้อง ผักก็ใส่ไปแล้วเดี๋ยวให้มันเปื่อยโอ้ยเดี๋ยวกินบ่หมด อันนี้น้ำจิ้มนะคะ นี่แบบเป็นชั่งกิโลน้ำจิ้ม อันนี้ร้านใหม่นะ ร้านนี้ผิงไม่เน้นอร่อยนะคะ เน้นคุณเอ่อเน้นราคาถูก <laughs> แต่ว่าแซ่บอยู่ น้ำจิ้มเพิ่นก็เลิศอยู่อืมซิ่งจี้ซิ่งจี้นะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ล่อให้มันเดือดจักหน่อยไปแมคโครเพิ่งมาสามชั้นใส่ลงไป ว่าสิไล่สดก็ย่านมันดนสันดอกรอให้มันเปื่อยๆจักหน่อย เดี๋ยวจะกินเป็นธรรมดาซะก่อนนะคะ แล้วค่อยสิกินเป็นมาล่า จานประจำตำแหน่งผู้ขายใส่ละ รอสักครู่ เดือดเดือดนิดนึงนะจ๊ะ อันนี้เป็นพวกหมึก หมึกบังหมึกกรอบหมึก หมึกกรอบ นะคะแมงกะพรุนก็มีเด้ผิงตักมาอยู่อันนี้เป็นแบบแล้วแต่เฮาสิตักมักแบบใดก็ตักเอา เต้าหู้ใส่ลงไปเส้นนี้เดี๋ยวใส่สุดท้ายเพราะเส้นนี้กินสดกันเลยเด้พี่น้องเส้นแก้วเส้นบุก มักซื้อมากินกับ ยำ ตะกี้เฮ็ดยำกับซื้อมาดูดูเด้ อันนี้เป็นหัวใจสไลด์เป็นตับสไลด์แล้วก็มีเส้นจี ใส่ลงไปเพราะว่าต้มให้มันสุกมันจะได้กินเธอเดียวโลด เอาเธอละ นี่กัน เดี๋ยวรอให้ผักเปื่อยแล้วก็ให้ หมูสุกนะจ๊ะ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วบุบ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 แล้ว ใส่เส้นลงไปสักหน่อย อืมหอมหอมขออนุญาตสดอันดับแรก โอ้ยมีแห้ง ปาดโถ ฮ่าสดหอนๆขึ้นมีแห้งแท้ ประเดิมคำแรกเป็นสามชั้นสไลด์นะคะ อย่างน้ำจิ้มมาไว้บางพี่พี่น้อง กินน้ำจิ้มเปื้องเปื้องใช่ไหม อืม ครับ สบายนั่ง จุ่ม น้ำลวกร่น อืม หดหดจังหน่อยก็เอาเลย อุ้ยเลิศค่ะ อืมได้แล้วได้แล้ว สุกแล้วสุกแล้ว น้ำจิ้มราดพี่น้อง อืม มาเด้อแกมเอ้ย ผิงกินก่อนเด้อกักโตไปโต กักโตแล้วจังกิน จังจี อืมพี่น้อง เลิศ อ่า อืม แบบดาดคอ อันนี้เป็นหมูหมัก จิ้มน้ำจิ้มได้ไร กินน้ำจิ้มเปลืองให้ ปลาสุกแล้วนะคะ ตักออกมาก่อน เดี๋ยวมันสิเละ ปลาหมึกของเฮา จุ่มน้ำจิ้ม ผักสุกแล้ว หมูสไลด์พี่น้อง อืมอืม ผักหวานหวาน โอ้เลิศ หมึกกรอบ คลิปนี้สิโดนแน่จักหน่อยได้ป่ะเนี่ย ผักหวานๆหมู เอาเสร็จลงไป เปิดเตาขึ้น ยกที่สอง เอาหมูลงไป นะคะ เต้าหู้ลงไป มีอย่างเนี้ย เยอะแยะเลยเออนี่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  สาหร่าย รอเดือด ในขณะที่รอเดือดก็มาทื่นอันนี้ก่อน สามชั้นสไลด์ ใส่ซิดคนละครึ่งพี่น้อง พิงขายของคนเดียวมาสองวันแล้วค่ะ แก้มกลับบ้าน กักตัว ไปดูแลแม่ เฮ้ย ข่อยสิเป็นลมพี่น้อง เตรียมของผู้เดียวขายผู้เดียว ท่านแน่บ่ท่านแน่ เฮาอาศัยแบบ ว่าหวานๆไว้ก่อน พนักงานเขาจังบ่แบบ เวลาเขาถาเขาจังบ่แบบ บ่เครื่องเขาก็เข้าใจเด้พี่น้อง เวลาผิง บ่อยู่ร้าน ไปขายมินิมาร์ทแก้มอยู่คนเดียวพนักงานเขาก็สิถาม อีกคนนึงไปไหน อืมเวลาแก้มบ่อยู่นี่กัน อีกคนนึงไปไหน ไปดูแลแม่แม่ไม่สบาย ปลาหมึก เอาลงแต่ละแรกคน หนวดมันหนวดหมึกยักษ์ กรุบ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  ปลาหมึก แม่ไม่สบายก็ว่า อืมบางคนก็เข้าใจบริการตัวเอง หาจ้างคนพี่น้องก็ว่า รอให้ ทางโรงงานเขาอนุมัติให้คนเขามา เพราะว่า ซุมื้อนี่สิเอาไผเขามาซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้โควิด เต้าหู้ไข่ข่อยมันแตก ข่อยก็เลยรอเพิ่นอนุมัติก่อน ยอดขายก็บ่ตกได้ล่ะ ขายดี คือเก่านะคะ ผิงก็อาจจะเฮ็ดซ่าได้จักหน้อยสิแต่ว่าก็อาศัยว่าเฮาเว้าม่วนๆกับพนักงาน ขอโทษเขา ให้รอ สวัสดีครับ อืมเดี๋ยวแล้ว ใส่อีกก็มันยัง บ่ได้แบบบ่ต้องอัน เปิดเตาดูนะ ใส่ลงไป หมูพวกนี้ย่างจังได๋ก็บ่บ่แห้งพี่น้องหมูหมัก เส้นใหญ่ๆ หมูหมักนุ่ม หมูชนิดเดียวกัน อันนึงหมูหมักนุ่ม เทงาลงไปเป็นหมูหมักงา เส้นแก้วแซ่บกรึบๆดิ ต่อไป สิใส่หมาล่าได้พี่น้อง ขอใส่สองก้อน ไปเลยเพราะความเข้มข้น ขอบคุณพี่ท็อปนะคะ ส่งมาให้กินแบบเขาเรียกว่า มาลาแบบสำเร็จรูป แม่นบอ เป็นแบบมาล่าซุปก้อนเนาะเขาเรียก อู้หอม เพิ่มความเผ็ดเข้าไปเลย นี่ รอแป๊บนึงบาด รอให้มันละลาย อืมตับนุ่ม อืมสีเริ่มออกแล้วพี่น้อง อืม ปลาสี สีเป็นตะยานแท้นะเดี๋ยวรอให้มันละลายทั้งสองก้อนนะจ๊ะ พี่น้องเบิ่งที่ละ ปลาสี เผ็ดเวทาเลย สดน้ำซุปกัน หอม อืม โอ้ หลายแรง หลายแรงอีหลี ปลาหมึกวง จิ้ม หอม หอมมาล่า นะมันกำลังละลาย อ่า สดน้ำซุปขาข้อขาโควิดในจังหวัด มันบ่ได้ชาแบบทรมานเด้พี่น้อง มันชาแบบว่า พอดีแซ่บอะ หอมหอมนัวนัว แบบเพิ่มอรรถรสอะ ร้อนไหม เป่าซะหน่อย ครับ หมูลงไป เส้นลงไป ข่อยเอาเต้าหู้ลงข่อยบ่ทันได้กินเต้าหู้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยว หมูสาหร่ายตักออกก่อน เอาหลอดใหม่ออกก่อน โอ้หลอดเก่าไหม สดตัวบัดนี้สดความแบบร้อนแรง ของมาล่าเอ้ย หอม ดาดปาก มักแบบนี้แหละมักแบบ ซาดิสซาดิสนี่แหละ แซ่บ โอ้เลิศ จุ่มน้ำจิ้ม อืม เดือดพุดๆ มัน ขอบคุณพี่ท็อปเด้อจ้ะ หมาล่าแปะยิ้ม น้ำมูกเริ่มแตกแล้ว ปิดแก๊สไปก่อน ชาน้อยๆชาแบบพ่อยรู้สึกมีอรรถรส บ่ชาอะไร อืม น้ำมูกเริ่มแตก ร้อนแรงอีเลยพี่น้อง สองก่อนพอดีเลยน้ำซุปซ้ำนี่ มีรสชาติบ่จืด บ่เค็มเกินไป กินต่อกินต่อพี่น้อง เบิ่งสีรส ต้องตักออกมาพักไว้เดี๋ยวมัน บ่เย็น แซ่บหน่อยเลย บ่เคยกินแบบนี้ บ่แม่นบ่เคยบ่ค่อยกินแบบนี้ออกออกคลิปปะเนี่ย มีแต่ไลฟ์สดส่วนมากเนาะกินหมูกระทะต้องไลฟ์สดเด้ต้องมีหมู่คุยหมู่เว้า เบิ่งสีรส เชิงจื้อ น้ำจิ้มหอมง่านะครับ เปรี้ยวน้ำ หวานนิดๆ หอนทองวับวับ ตอนพริกเป็นตอนพริกแล้วพี่น้อง ซึ่งจี ข่อยเอาเต้าหู้ไข่ลงจักไปใส่ ชานิดๆนะฮะ เต้าหู้ไข่นี่แห้งอมความร้อน เห็นก้อนเล็กๆไม่เล็กนะคะ เขาอัดมาเขาสุญญากาศมามีแต่พริก มีแต่ตอนพริก หอม มัน นัว พูดว่า เบิดแล้วพี่น้อง อิ่มพอดี บอกอีหลีซะน้ำซุปตัวนี้ขอยสิเอาไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ เสียดาย เพราะว่านี่มันยังเหลืออยู่มื้ออื่นต้มกินได้อีก เอาเอื้อม <laughs> สะอึกแล้ว ตอนพริกเป็นตอนพริก เผ็ดจัดจ้าน เอาพี่น้อง พอกันคลิปหน้าจ้า อิ่ม รักช้างน้อยๆขอให้รักนานๆนะจ๊ะกับ love you love you อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นพยาบาลให้เกา นะคะขอบคุณทุกการติดตามจ้าบ๊ายบาย บาย